อะไรครับ
ซื้อเสื้อมาให้ค่ะสวยไหม
เสื้อ
ใช่เห็นมันเท่ดีก็เลยซื้อมาให้ดูซิใส่พอดีหรือเปล่า
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะนี่ก็ใกล้วาเลนไทน์เข้ามาแล้วทุกทีนะคะใครเตรียมของขวัญอะไรให้แฟนกันแล้วบ้างเอ่ยจะซื้อช็อกโกแลตซื้อตุ๊กตาซื้อดอกไม้ซื้ออะไรก็ได้แต่ห้ามซื้อ9สิ่งนี้เป็นอันขาดนะคะซึ่ง9สิ่งนี้ที่พี่วิกจะพูดถึง ก็คือ9ของอาถรรพ์ที่ไม่ว่าใครให้แฟนก็มีอันต้องเลิกกันทุกคู่ไป มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า9อย่างนี้คืออะไรบ้าง Hi Robert
Yeah, what's up, Lisa?
ไอมีของขวัญมาให้ยู
อะไร อะไรเนี่ย
รองเท้า
รองเท้า
Yeah
Oh, thank you.
ยูชอบไหม
Wow, very good. ชอบสิ
ดีใจจังที่ยูชอบ
ลิซ่า
ว่า
เรามีอะไรต้องบอกเธออะ
ยูมีอะไรต้องบอกเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ
พรุ่งนี้เราต้องย้ายโรงเรียนอ่ะ เราต้องตามแม่ไปเรียนที่อื่น
ยูย้ายโรงเรียนก็ไม่เห็นต้องเลิกกับไอเลยนี่
ขอบคุณนะที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับรองเท้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย จะไปรองเท้ามาคืนก่อนดิ ที่รักขา
จ๋า
หลับตาก่อน ลืมตาได้แล้วค่ะ เซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ย
เขาเห็นตัวเองชอบดื่มไวน์ไงคะเขาก็เลยซื้อแก้วไวน์มาให้ตัวเองไงตัวเองชอบไหมเอ่ย
อยากให้เขาดื่มไวน์
ไม่ได้อยากให้ตัวเองดื่มแต่เห็นตัวเองชอบดื่ม
ตัวเองไม่รักสุขภาพเขาเลยนี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ดื่มมันไม่ดีนะตัวเองก็รู้
เขาเห็นตัวเองดื่มเป็นประจำเขาก็เลยซื้อแก้วมาให้ตัวเองจะได้มีแก้วสวยๆ
ตัวเองจะส่งเสริมให้เขากินไวน์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ดีต่อสุขภาพ คือดื่มแอลกอฮอล์มันไม่ดีเลย เฮ้ยทำไมไม่คิดเนี่ย โอ๊ยเก้าอี้อะไรเนี่ย เราเลิกกัน
อะไรนะ นี่ฉันผิดเหรอเนี่ย
สวัสดีจ้าเชอรี่
สวัสดีค่ะเอ็ม
Happy Valentine จ้ะ
อะไรอะคะหวี
หวีกับ
กับกระจก
ใช่แล้วไง เราเห็นเธอรักความสวยความงาม
ที่เอ็มว่าเราไม่หวีผมเหรอ
ไม่ใช่ยังไง
แล้วให้กระจกเรานี่ก็แปลว่าคิดว่าเราให้ชะโงกดูเงาตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เราเห็นเธอรักสวยรักงามไง เราอยากให้
แค่กระจกกับหวีเนี่ยนะเอ็ม
เธอดูแลตัวเอง
เก็บไว้ใช้เองเถอะ
อ้ายนางเชอรี่ อะไรครับ
ซื้อเสื้อมาให้ค่ะสวยไหม
เสื้อ
ใช่เห็นมันเท่ดีก็เลยซื้อมาให้ดูซิใส่พอดีหรือเปล่า
ก็คงจะพอดีอะนะ ดีแล้วพี่จะได้ไว้ใส่ตอนพี่ไปเมืองนอก พี่ลืมบอกเลยพี่จะไปเมืองนอก
พี่จะไปเมืองนอกเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ส้มเราเลิกกันเถอะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ Hi
อ้าวปั๊ม
เรามีของขวัญวาเลนไทน์จะให้เธอนะ
อะไรหรอ
Watch
What
Watch
อะไร
นาฬิกา Watch
อยู่เล่นอะไรอะปั๊ม
สวยไหม
สวยดิ
เราให้เธอเป็นของขวัญวาเลนไทน์นะ เราสองคนจะได้มีเวลาอยู่ร่วมกันไง
ขอบคุณมากนะปั๊มแต่เวลาของเรากับเธอคงจะหมดลงแล้วแหละ
หมายความว่าไงอ่ะ
เธอดีเกินไปอ่ะ
เราดีเกินไป คนอย่างเราดีเกินไป
เธอไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นก็ได้เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลที่เขาใช้บอกเลิกกันก็แค่นั้นแหละ
ฮะ
เราไปก่อนแล้วกันนะ เราไม่มีเวลาให้เธอแล้วแหละขอบคุณนะสำหรับเวลา
เราดีเกินไป รองเท้าเธอก็ไม่ใส่
พี่วิทย์คะพี่วิทย์หนูมาแล้วค่ะ
ว่าไงครับ
หนูซื้อผ้าเช็ดหน้ามาให้พี่วิทย์นะคะเป็นผ้าเช็ดหน้าคู่เราจะได้มีผ้าเช็ดหน้าเหมือนกันไหมคะพี่วิทย์มีอันหนึ่งหนูมีอันหนึ่งไงคะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันสองคน
ใช่ค่ะ
หรือเด็กว่าหวานแหววอะไรก็ไม่รู้ที่โตแล้วนะ ทำไมทำตัวเป็นเด็กๆนี้ตลอดเลยอ่ะพี่เบื่อจะพูดกับเราแล้วนะเราทำตัวเด็กตลอดดูสิซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
ก็ผ้าเช็ดหน้าคู่ไง
เราเลิกกัน
พี่วิทย์ พี่วิทย์คะ พี่ต้นคะ ไหนๆวันนี้ก็วันวาเลนไทน์อะค่ะ น้องแบมก็อยากจะให้ของขวัญพี่ต้นนะคะ
อะไรอ่ะ
น้องแบมซื้อน้ำหอมมาให้พี่ต้นนะคะ
น้ำหอม
ใช่ค่ะพี่ต้นชอบไหมคะ แบมเลือกนานมากๆเลยนะคะ
น้ำหอมกลิ่นนี้มันน้ำหอมกลิ่นของที่แฟนเก่าแบมใช้ไม่ใช่เหรอ แบมยังคิดถึงเขาอยู่เหรอ
ไม่ใช่นะคะพี่ต้นไม่ใช่นะ
แบม ถ้าแบมยังคิดถึงเขาอยู่เราเลิกกันเถอะแบมไปอยู่ทางของแบมเถอะ
ไม่ใช่นะคะพี่ต้น
ไปเลิกกัน
พี่ต้น พี่ต้นจะไปไหน ทำไมพี่ต้นทำอย่างนี้ ไม่น่าให้น้ำหอมเลยอะ
น้องเพลินครับ
ค่ะพี่หมอ
พี่มีของให้น้องเพลินด้วยครับ
อะไรอะคะ
ของขวัญวาเลนไทน์
ของขวัญวาเลนไทน์
เป็น ชุดเย็บปักถักร้อยที่น้องเพลินชอบอะครับมีด้ายมีเข็มมีกรรไกรด้วยครับ
มีกรรไกร
เราสองคนจะได้ต้องไม่ห่างกันไกลไงครับ
พี่อยากตัดความสัมพันธ์กับเพลินเหรอคะ
ไม่ใช่นะ
พี่รู้ไหมคะว่าการให้ของมีคมพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เพลินอย่าคิดอย่างนั้นสิครับ คุณเพลินครับ
เพลินว่าเพลินกับพี่หมอเราคงไปกันไม่ได้แล้วอะค่ะ เพลินขอตัวนะคะ
น้องเพลินเพลิน ตัวเองตัวเอง
อะไร
เขามีของขวัญมาให้
ของขวัญอะไร
เข็มกลัด
เข็มกลัด
ครับ
เข็มกลัด
อืมชอบไหม
แค่นี้ยังทิ่มแทงเขาไม่พออีกเหรอ
ทิ่มแทงอะไรอ่ะ
อย่าคิดนะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีกิ๊ก
เรามีกิ๊กเหรอ
เก็บไว้ทิ่มแทงคนอื่นเถอะ เราเลิกกัน
ทิ่มแทงอะไรอ่ะมีกิ๊ก กิ๊กอะไรอ่ะแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ดูจบกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับ 9 สิ่งที่ต้องห้ามซื้อให้แฟนโดยเด็ดขาดอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบางคนก็อาจจะเชื่อบางคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่หรือเปล่า สำหรับตัวพี่อุ๊กอิ๊กเองนะคะก็เชื่อนิดหน่อยแต่ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะพี่วิกเชื่อว่าขึ้นอยู่กับเรื่องส่วนบุคคลซะมากกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนดี ดูแล take care แฟนดีทำทุกอย่างในหน้าที่แฟนได้ดีก็คงจะยากมากๆที่จะมีอันต้องเลิกกันเพราะฉะนั้นแล้ว ของขวัญอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เท่ากำลังใจที่อยู่เคียงข้างกันไม่เท่าการดูแล take care กันยังไงก็ ดูแลกันและกันให้ดีๆแล้วกันนะคะจะได้ไม่ต้องเลิกกันเนาะอะไรที่เขาชอบก็ทำอะไรที่เขาไม่ชอบก็อย่าทำงั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักนะคะ